สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้เรามาทักทายกันด้วยสิ่งนี้ค่ะ เป็นอาหารมื้อเช้าของวันที่ 23 เป็นโครงการประชุมประจำภาค จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเจ้าภาพนะคะ ครั้งที่ 4 ค่ะ ผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 230 ท่าน และก็มาทั้งหมด 15 จังหวัดนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอีก กิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรม ยามเช้านะคะ ซึ่งเราก็จะรับประทานอาหารกัน อร่อยๆที่โรงแรมวาสิทธีค่ะ ตอนนี้นะคะคณะของเราก็ถ่ายภาพหมู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมด 15 จังหวัดนะคะ 230 ท่าน ตอนนี้คณะของเราก็มารวมประชุมกันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณเป็นเจ้าภาพนะคะ
เอา1 2 3เฮ้2 3เฮ้
สมัยก่อนนั้น ผู้อื่นได้ฝึกมาตั้งแต่ปี 2523 นะคะ แล้วก็มาจบ 2525 แต่ก่อนนี้ไม่ได้เป็นหลักสูตรรวบรัดแบบนี้ เป็นหลักสูตรที่ขั้นต้น 7 วัน ขั้นที่ 2 6 วัน ขั้นที่ 3 ก็ 6 วันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนี้ค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นรุ่นแรกๆเขาก็
กิจกรรมของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนเป็นวันที่2นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมบรรยายพิเศษ เรื่องกฎระเบียบของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน โดยท่านรัญญาพดีสงสุวรรณรองประธานสหพันธ์สมาคม สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทยค่ะ และต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะที่ให้โอกาสมาบรรยายพิเศษนะคะ ก็ เป็นกิจกรรมที่เราควรจะทราบทุกๆคนที่เป็นสอรดทุกท่านได้รับทราบแล้วก็อยากจะให้เอาไปร่วมปฏิบัติโดยเคร่งครัด
แต่งงานใครคะ คุณพี่ไปบวชใครมาคะอะไรเนี่ยความจริงมันเป็นกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สุดๆมากเลยค่ะแล้วแต่ค่ะ
ส่วนชุดที่เราจะใส่ไปโดยทั่วไปบางทีไปนั่งทานข้าวเราก็ใส่ชุดนี้ไปทานข้าวดีกว่าก็อย่าเพิ่งทำอย่าทำนะคะ
ฝากประทับเป็นตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลาสัญญาในหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ให้มาสัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงเรา มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน2 วันแล้วเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรัง ระดึงดัง ได้คือสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิง ใจร่าเริงหายเปลี่ยว จากแลเลียวดูใครก็แจ่มใสดี ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี และมีโอกาสพบกัน เอา เราจะเป็นเหมือนกับทรายและทะเล สอรเราจะไม่พลาดจากกันเหมือนทรายกับทะเลช่วยกันร้องทรายกับทะเลได้ไหม อ้าว1 2 3เอาไม่ได้ยินเลย จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ลมนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุมจะพัดทะเลหนาวใด พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และหากเธอย้อนมา ก็ใจ ต้องรู้ คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้ามา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คื ทรายที่โอบทะเลไว้ จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่ข้างเธอ ใจไม่ไหว และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจภาษา ดังทรายอยู่ เคียงเธอ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ วันนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีคืนไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยดูแลหัวใจ ใจที่รู้ คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้ามา หาดทรายแห่งนี้ยังเดิม คือทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหว และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านั้น มีรักในใจภาษา ดังทรายอยู่คู่ ทะเล จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านั้
มีรักในใจ ประสานดังทรายอยู่คู่ทะเล ขอบคุณครับสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเราพบกันใหม่ที่จังหวัด ระยองอะไร
กิจกรรมอำลาก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะคณะของสตรีอาสาสมัครซึ่งเป็นเจ้าภาพคือจังหวัดสุพรรณก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเหล่าสตรีอาสาสมัครทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนะคะโชคดีทุกคนค่ะโชคดีทุกคนค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเอาเดี๋ยวเอาไปแล้วนะคะวู อันนี้ bye bye ทีมงาน
เอ้า ทำมือยิงๆนี่นะครับยิงๆ